สวัสดีค่ะนิซี่ MyFilm MyCar นะคะ วันนี้เราจะพามาดูความแตกต่างรถที่ติดตั้งฟิล์มเสร็จแล้วนะคะ เป็นฟิล์ม สาม เอ็ม ซี เอ็ม Plus ค่ะ บานหน้าความเข้ม หกสิบ รอบคัน แปดสิบ นะคะ เราจะมาดูความแตกต่างกันว่าจอดในแดดกับในร่มต่างกันอย่างไร ทัศนวิสัยเป็นยังไงเราไปชมกันเลยค่ะ ฟิล์ม สาม เอ็ม ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีความเข้มให้เลือกค่ะ ว่าคุณลูกค้าจะชอบความเข้มแบบไหน บานหน้า สี่สิบ หรือรอบคัน หกสิบ ไว้ใช้สำหรับกลางวันและกลางคืนค่ะ หรือคุณลูกค้าเป็นวัยรุ่นหน่อย ก็ใช้สัก หกสิบแปดสิบ นะคะ กลางวันก็จะดูแบบเป็นส่วนตัวหน่อยค่ะ ทัศนวิสัยก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าเวลารถจอดอยู่ในห้องมืดๆ ทัศนวิสัยจะเป็นยังไงค่ะ ก็สังเกตได้เลยนะคะว่าถ้าเรามองจากภายนอกเข้ามาภายในแทบจะไม่เห็นผู้โดยสารเลยนะคะ แต่ถ้าเรานั่งจากข้างในมองออกไปข้างนอกก็จะประมาณนี้เลยค่ะ Honda Civic คันนี้นะคะ ติดตั้งฟิล์ม สาม เอ็ม ซี เอ็ม Plus ค่ะ บานหน้าความเข้ม หกสิบ รอบคัน แปดสิบ นะคะ วิสัยทัศน์ยังชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจติดตั้งฟิล์มนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก สี่ สาม หก สอง แปด สาม หก สี่ หรือเพจ MyFilm MyCar ได้เลยนะคะ